การดำเนินงานโครงการพลังบวร ชุมชนคุณธรรม ลานธรรม ลานวิถีไทย โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลก เพื่อตอบสนองรับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีของรัฐบาล และกรอบการใช้วัฒนธรรมเพื่อพัฒนาประเทศใน สาม มิติของกระทรวงวัฒนธรรม ตลอดจนการดำเนินงานตามแผนแม่บทส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติฉบับที่ หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมการศาสนาร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทั่วประเทศดำเนินงานโครงการพลังบวร ชุมชนคุณธรรม ลานธรรม ลานวิถีไทย โดยมีแนวคิดนำสถาบันหลักของชาติมาเป็นแกนกลางเสริมสร้างความมั่นคงให้กับประเทศ ใช้พลังบวรเป็นกลไกสำคัญส่งเสริมให้ประชาชนร่วมสร้างสรรค์สังคมแห่งคุณธรรม ยึดมั่นในหลักธรรมคำสอนทางศาสนา น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นและชาติ บ้านที่เข้มแข็งต้องเริ่มจากโครงสร้างที่มั่นคง ดังนั้นเพื่อเป็นการดำเนินโครงการพลังบวร ชุมชนคุณธรรม ลานธรรม ลานวิถีไทย ประจำจังหวัดพิษณุโลก เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดประสิทธิผล สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลก จึงได้จัดกิจกรรมครั้งสำคัญ นั่นคือพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือ จังหวัดพิษณุโลก สร้างคนดี สู่สังคมคุณธรรม พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา กตัญญูกตเวที เพื่อสร้างเครือข่ายความร่วมมือของพลังบวรระดับจังหวัดขึ้น ประกอบด้วย ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ผู้นำศาสนาทุกศาสนา ผู้นำองค์กร หน่วยงานด้านสังคม ด้านการศึกษา ด้านการปกครองท้องถิ่น และที่สำคัญคือ ผู้นำชุมชนคุณธรรม ลานธรรม ลานวิถีไทย ทั้ง สามสิบเจ็ด แห่งภายในจังหวัดพิษณุโลก มาเป็นพันธมิตรในการส่งเสริมให้ประชาชนทุกช่วงวัย ทุกศาสนา มีคุณธรรม จริยธรรม เป็นรากฐานสำคัญในการสร้างสรรค์สังคมแห่งคุณธรรม เมื่อรากฐานของบ้านมั่นคงแล้ว ก็จะทำให้คนในบ้านมีความผาสุกต้องอาศัยกลไกระดับย่อย เปรียบเสมือนเส้นเลือดฝอยในร่างกาย เป็นกลไกสำคัญในการทำงาน ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่สำคัญอย่างยิ่งของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลก ร่วมกับผู้นำพลังบวรในชุมชนคุณธรรม ลานธรรม ลานวิถีไทยทั้ง สามสิบเจ็ด แห่ง ในการปลูกฝังให้สมาชิกในชุมชน เกิดการปฏิบัติตนบนพื้นฐานของหลักคุณธรรม จริยธรรมอย่างเป็นอัตโนมัติด้วยการดำเนินกิจกรรมเพื่อการส่งเสริมหลักธรรมคำสอนทางศาสนา กิจกรรมเพื่อทำนุบำรุงศาสนา การส่งเสริมให้ประชาชนน้อมนำศาสตร์พระราชา หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน และการสืบสาน รักษา ประพฤติและปฏิบัติตามวิถีวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นและของชาติ ตลอดระยะเวลาของการดำเนินโครงการ มีผู้นำพลังบวรในชุมชนบุคลากรทุกคนของหน่วยงานทุกภาคีเครือข่าย ได้ร่วมกันทำกิจกรรมประชาสัมพันธ์ทุกช่องทาง และการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อบรรลุเป้าหมายในการพัฒนาเด็ก เยาวชน และประชาชนให้เป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่า อันจะเป็นพลังขับเคลื่อนในการสร้างสรรค์สังคมที่มีความสงบสุข ร่วมสร้างให้ประเทศชาติเกิดความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน